เอาเลยครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ครับผมเบื่อฮอนแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นกับเกมนี้ครับผมนั่นก็คืออาก้านะครับตาก้าหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้นะครับผมซึ่งก็เห็นแบบมันน่าเล่นดีนะครับผมก็เลยจะลองมาเล่นกันนะครับก็เราก็สามารถตั้งชื่อไปได้ฮะก็ตั้งชื่อไปนะครับตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับโอเคผมก็เอาชื่อกูนี่แหละนะครับโอเคแล้วก็นี่เลยฮะปั๊บมานะครับตอนแรกเราก็จะเป็นจุดนะครับซึ่งก็เป็นเกมแบบเล่นกินจุดกันไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าน่าเล่นมากนะฮะอ๋อมันซูมได้เมื่อกี้กูนึกว่ากูตัวใหญ่นะครับแต่แม่งตัวกูก็จิ๋วเดียวนะฮะโอ้โหมันเฮ้ยเฮ้ยมันก็อย่าโดนกินนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับอ้าวไอจุดเล็กมึงเสร็จสิครับเสร็จดิเสร็จไอ้อ้าวไอ้เฮ้ยไม่ได้แดกมันว่ะมึงไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยแดกมันแดกมันดิโอ้ไม่แดกไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยไม่อย่า ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยเชี่ยวโอ้โหจุดโอ้โหมึงอะไรเนี่ยโอ้โหมาเป็นก้อนเลยนะฮะนี่ไงเดี๋ยวขอแกงขอเกียนนะอะไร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 ไม่ได้แดกเข้าใจว่า เอาเดฮะโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยซันนิกซันนิกใครอ่านไม่ออกเหมือนกันนะชื่อใครกูก็ไม่รู้โอ้ยโอ้โหชื่อมึงมันเลื่อเลยสันอย่ามาอยู่กู เอามาฮะมาดิคือตัวเล็กเนี่ยมันจะเร็วฮะแต่ตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะช้านะครับผมซึ่งมันเป็นวัฏจักรถ้าตัวใหญ่แล้วมันเร็วนี่คือแบบนะโกงชิบหายเลยนะฮะซึ่งไอเนี้ยมันสามารถหลบเข้าไปได้นะครับสำหรับตัวเรายังเล็กๆอยู่นะครับนกน้อยทำรังแต่พอตัวอะไรประมาณนั้นเนี่ยผมก็สามารถหลบข้างในได้นะเอาแล้วตัวกูมึงเริ่มอืดแล้วเฮ้ยเฮ้ยมึงกับกูใครใหญ่กว่านะเฮียจะกินมึงนะไอสัตว์ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตอนนี้ เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้แดกมันว่ะเฮ้ยไม่รู้ไอ้ตอนมันแยกร่างเอ้ยไอ้เหี้ยอย่ายุ่งกับกูเข้าใจป่ะตอนนี้เดี๋ยวก่อนแยกครอบครัวหน่อยฮะทำมากินผัวเมียฮะจังหวะนี้โอ้โหหมาเป็นจุดเล็กจุดน้อยฮะกินให้หมดฮะ เดี๋ยวนั่นไงมันเป็นอย่างนั้นไงไม่เชื่อมันเป็นอย่างนั้นอุ้ยโอ้โหไทยเลวนะฮะไทยเลวมาชื่อไทยมาเชียวนะกลัวไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านี่ EA มาโอ้โห EA กลับไปขายเกมมาเพื่อนอย่ามายุ่งกับกูในเกมนี้เลยเพื่อนทำไมสันนี่กูหลบได้โอเคป้าจบไหมจบไหมจบดิทำอะไรได้อ่ะไม่ได้เนี่ยโอเคแล้วก็มามึงไอตัวน้อยเอ้ย ชื่อใหม่ตัวน้อยไม่มาเฮ้ยมาไอ้เหี้ยโอ๊ตไปไกลๆตีนกูเลยสัตว์อย่ามายุ่งกับกูโอ๊ตนะเหี้ยอะไรกูไม่อยากรู้ชื่อมึงไอ้สัตว์ไอ้จุดน้อยๆนี่มัน spawn นี่ครับผมแล้วเราก็ค่อยไปไล่ฆ่าเขานะครับนะโอ้โหกูเรียกไปไล่ฆ่าเลยเรียกเป็นฮอนเลยนะ stack จุดนะโอ้โหจุดมันเต็มนะฮะนี่รูปใครวะเนี่ยทำมาเป็นรูปนะฮะแหมรูปนี้น่ารักเลยทีเดียวนะครับไอ้เหี้ยโอ๊ตไปไหนโอ๊ตไอ้โอ๊ตอ้าวทำไมไม่กินน่ะทำไมมันไม่กินไอ้โอ๊ตอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้งครับอ้าวเชี่ยแล้วไงอ้าวนอร์เวย์มาทำไมฮะนอร์เวย์กูไม่เคยไปไม่ต้องมายุ่งกูสัตว์เอ้ยทำไมเมื่อกี้มันไม่กินวะ อ้าว EA ตัวน้อยสัตว์เอา EA ใหญ่มาสัตว์ EA ใหญ่มาไม่พอใจหัวไม่พอใจ โอเคเอาดิเอาดิฮะโอ้ซูเปอร์ฮะซูเปอร์แมนด้วย ดูชื่อนี่กูต้องกลัวไหมนะครับโอ้โหเฮ้ยเอ้ยมันล้อมกูเพื่อน อย่าปะเอ้ยเฮียเฮ้ยกูรวมร่างไอ้สัตว์เฮ้ยแต่มึงอย่าเพิ่งอย่ามายุ่งกับกูโอเคป่ะเดี๋ยวไอ้เฮียตัวน้อยนี่กูขอแดกหน่อยดินี่ไปไกลๆตีนไอ้สัตว์นี่บ้านกูถิ่นใครให้รู้นะครับเอาเด้เอาไหมมึงอะเอาไหมไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้ม่วงเอ้าเฮียอย่า เดี๋ยวเข้ามารวมร่างกันได้ไหมมันจะรวมร่างไอ้เฮียไทยสัตว์ไทยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไทยแตกไทยแตกไอ้สัตว์ไทยแตก <laughs> ไทยแตกมาเน่ไทยแดกนี่ครับไทยไทยไอ้ม่วงมึงมาเน่ไอ้เขียวแดกแดกอ้าวไม่แดกไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยญี่ปุ่นไอ้เกาหลีไอ้จีนไอ้เลวโอ้โหเพื่อนแบบเพื่อนไม่ใช่อ่ะโหแต่คราวนี้นี่เราทำตัวได้ใหญ่มากเลยนะเนี่ยนะโอ้โหจัดว่าเด็ดนะโอ้ยมาแล้วเฮ้ยสีเขียวผมชอบฮะโอ้โหตอนนี้นี่ต้องรักษาชีวิตรอดเป็นยอดดีฮะต้องแบบว่าอยู่ได้นานๆชอบสีเขียวปี๊ดๆงี้นะฮะผมโอ้โหโอเคปะต้องหาจุดซ่อนไปด้วยฮะจุดซ่อนเร้นนะครับโอ้ยไอ้นิก มาแดกดีกว่านิกโอ้โหนิกโอ้โหนิกชอบเลยนิกมันอ่านมันนิกเปล่าวะเอาดิมึงโอ๊ยมึง นี่ไงแดกแดกมึงหนีสัตว์หนีไอ้เหี้ยหนีไอ้เหี้ยมึงวิ่งมึงวิ่งหรือมึงคานเนี่ยเฮ้ยโอ้โหตอนนี้นะครับตัวละอ้าวเลข8ฮะสนุกเกอร์แล้วมึง อ้าวมาแล้วฮะไต้หวันครับไต้หวันสวัสดีอยากไปเที่ยวอยู่พอดีเลยไต้หวันว่าไงมาใกล้ๆกันหน่อยมาใกล้ๆกันหน่อยยิงสิเรียบร้อยครับโอ้โหเหี้ยแม่งมัน4ตัวเลยชิบหายแล้วเอาไอ้เหี้ยนี่ตัวอะไรตัวเล็กๆนะผมอ้าวแต่ว่าไอ้นี่ฮะเดี๋ยวมันตัวใหญ่เกินไปว่ะเฮ้ยเหี้ยมึงลุมกูทำไมเพื่อนเฮ้ยอย่ามายุ่งกูเฮ้ยมันแดงกูแล้วเหี้ยชิบหายแล้วไปแล้วกูไปแล้วไม่ สัตว์เอ้ยโอ้อะไรวะอะไรเนี่ยสัญลักษณ์โอ้โหมาตัวเดียวก็เฟลได้นี่เนี่ยกูโชเกียนอ้าว โอ้ยตัวเบลอเลยฮะอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะครับนะเสียเวลานะฮะคือมันก็คงบอกว่าโอ้ยมึงตัวเล็กเกินเสียเวลายุ่งกับมึงเสียเวลาโอเคป่ะอ้าวมามันมานะอ้าว อ่านว่าอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกแต่กูมาแล้วมึงกูหิวมาด้วยความหิวโอ้ยเหี้ยโหไทยมึงโหดจังเลยด้วยความแม่นนะครับ เซน FPS อะไรงี้เปล่าเนี่ยไม่ใช่ฮะโอ้ยเหี้ยตัวเบลอเลยฮะช่างมันนะครับ ผมนี่แบบว่าเป็นผู้น้อยในสังคมมากเลยนะเนี่ยนะแบบชีวิตไม่ค่อยดีอะไรอย่างงี้นะเอามันมาแล้วมันมาแล้วนะครับนาซามึงมานาซาไอ้อ้าวเชี่ยนาซานี่ชิบหายแล้วมึงรวมดิรวมไอ้เหี้ยมึงไม่รวมกันนะรวมเขาจะรวมไหมรวมร่างอ่ะมึงเอาชิบหายแล้วนาซาอย่าสัตว์มึงไปไกลๆติงเลยเฮ้ยมากูตัวเร็วกว่าไอ้สัตว์กูวิ่งเร็วกว่าไอ้สัตว์กูอ้าวไอ้เหี้ยแม่งตันไอ้สัตว์ชิบหายแล้วชิบหายแล้วครับเอาตันโอ้โห โอ้โหตัวใหญ่อย่ามายุ่งกับกูเลยฮะกูกินไปก็ไม่อิ่มหรอกโอเคป่ะเดี๋ยวขอซ่อนก่อนนะซ่อนดิไม่ได้แดกกูหรอกสัตว์ไม่ได้แดกกูจบป่ะจบไหมอ้าวยังมาเบียดฮะไม่พอใจฮะไม่พอใจกูไปแล้วฮะมาอยู่แถวนี้นานๆนี่เอาเคอเรียมาเกาหลีกับอาจารย์อันแน่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายักหลอกหน่อยฮะเฮ้ยอย่ามายุ่งกูโอ้โหโดนล้อมด้วยไม่เอาไม่เอาสัตว์ไม่เอาเอาเขียวมาสัตว์เขียวเขียวอย่าแดกกูอย่ามากูไม่อร่อยหรอกโอเคป่ะโอเคหนีฮะหนีสำเร็จภารกิจหนีสำเร็จครับนะวิ่งไปวิ่งมานี่ระวังระวังแม่งสุดขอบแมปนะฮะไม่ขำนะฮะไม่ตลกนะฮะ มาแล้วนี่ไงนะฮะปลาใหญ่กินปลาเล็กครับ ว่าไงว่าไงดักไปสิครับเรียบร้อยครับโอ้โห double tap ไม่ใช่ double tap อ้าวฮ่องกงก็มาโอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้โหดวงจันทร์มากูก็อยากไปกินพวกมึงนะแต่มันมีตัวรอจะกินกูอยู่เนี่ยอ้าวไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยมาเตี้ยยิงสิครับโอ้โหไปแล้วไอ้เหี้ยสี่ตัวชิบหายเอาเฮ้ยมันจะรวมกันยังไงอ่ะผมอยากรู้มากเลยครับใครรู้นี่บอกกูด้วยนะครับมันจะรวมร่างกันยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเอามูนมามูนก็มามูนเอาไอ้เหี้ยมูนแดกกูแล้วชิบหายแล้วครับกูไปแล้วโชคดีมูนเอาไอ้สัตว์ยิงหาพ่อมึงยิงไม่แม่นอย่ายิงดีกว่าเนี่ยมันรวมร่างกันยังไงครับเพื่อนๆสอนกูหน่อยดิกูอยากรู้มากเลยฮะมันกดเอ้ยไอ้โอ้โหชิบหายแล้ว sorry ครับ sorry ฮะ sorry sorry จริงๆครับเฮ้ยไทยเลวไทยเลวฉันจะไม่ยุ่งกับกูโอ้ยอย่าไปโดนล้อมไอ้สัตว์เอ้ยอ้าวรวมตัวกันครับโอ้โหสุดยอดจริงไปแล้วโชคดีเพื่อนนะ TW เหรอ TW ใช่ไหม T อ้าวไอ้เหี้ยกด spacebar แม่งกดไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยครับอ้าวว่าไง TW TW เดี๋ยวมันตัวมันจะใหญ่กว่ากูแล้วว่ะเฮ้ยอ้าว fuck ครับ fuck fuck ว่ามา fuck ก็มางานนี้ fuck ก็มาครับมา ใครก็ไม่รู้ฮะตั้งชื่อแบบอ่านง่ายชอบเหลือเกินเอาไอ้ญี่ปุ่นนี่ไงแดกอดีครับญี่ปุ่นจีนไม่รู้แต่จังหวะนี้กูแดกไว้ก่อนอ้าวไอ้เหี้ยนี่อ้าว sorry sorry อย่ายุ่งกับกู sorry ไม่เอาไม่เอาโอเคป่ะรู้ไหมอ้าวซูเปอร์แมนก็มาไม่เอาโอบามาบารักโอบานี่ไงครับโอบามาฮะอร่อยเลยมันไล่กูมันไล่กูมันจะกินตัวไล่กูอย่ามายุ่งเอาไอ้สัตว์มึงแดกสิครับโอ้โหแปลงร่างโอ้ผมนี่ GO มันเทเบนเลยทีเดียวเนี่ยจังหวะนี้มึงจะมึงแดกแดกที่แดกกลัวไหมกลัวไหมไม่กลัวชิบหายมันแดกไปแล้วมาดิ you dog dog doggy เหรอนี่ไงไอ้เชี่ยชิบหายแล้ว เฮ้ยกูเปิดยิงใส่มันนี่สัตว์โหจะว่าไปนี่เกมนี้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยเล่นนี่สนุกมากกราฟิกนี่บอกเลยระดับเทพไอ้สัตว์เอ้ยอย่ามายุ่งกู อ้าวหวัดดีหวัดดีโอ้ยอย่ามายุ่งกูฮะอ้าวโดนแดกไปอีกแล้วเรียบร้อยครับผมแหมผมนี่ ร้อนรนเลยทีเดียวอ้าวอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ยบุดด้าบุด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 อะไรบุดบุดเฮียอะไรโอ้โหแดกใหญ่เลยมึงอ้าวโดนไล่ดิฮะ มึงยิงดิมึงแน่จริงยิงมาแน่จริงยิงมาไอ้เหี้ยเนี่ยมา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 โอ้หนีทำไมอ่ะทำไมต้องหนีอ่ะโอ้ยโอ้ยพ่อมันอยู่นู่นนะพ่ออ๋อไม่ใช่พ่อมันฮะแม่งสีมันเสือกเหมือนกันเนี่ยอ่ะบูด้าบ้างไงบูด้า <laughs> ล้นดิสั่นล้นมาให้กูกินเนี่ยมันง่ายสุดแล้วไอ้ เย้ยโหแพ้โอ้ผมพอแล้วครับวันนี้นะครับสำหรับเกมนี้ขอจบไปแบบง่ายๆเลยไม่มีอะไรเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ลองเอาไปเล่นได้ฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ทาง description นะครับผมลองเข้าไปเล่นกันดูได้เป็นเกมที่บอกเลยว่าสนุกมากครับผมไปละบ๊ายบาย
Them a go feel it. Straight from a down when my blaze with chalice, them a go feel it.